เดี๋ยวยัดเอง
ต่อไปเรื่อยๆนะคะจนครบทุกคนนะคะเด้อ
เสือกคือสั่น
ไหนบอก
ได้
ไม่มันได้คนเดียว
ถ้าจะให้เร็วผู้ชายเสียสละก็ได้นะครับ
มายังไงครับอาจารย์
ผู้ชายเสียสละก็ได้นะครับ
เสียสละยังไง
เสียสละ
ก็ใส่แต่กางเกงครับ
อ่ะเก้ยสั่นดี
ถอดกางเกงแล้วทำยังไง
ก็ใส่แต่ชั้นในแหละครับ ถอดขึ้นถอดลงแป๊บเดียว
เอากางเกงมาสอดใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไปเลย
ถูกต้อง
โอ้ถอดกางเกงเลยก็สอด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 ใส่
ถ้าเราถอดกางเกงหมดทุกคนเอามาร้อยใส่กัน
เรามาอยู่ข้างล่างกันหน่อยค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ลงข้างล่าง
ไม่ถ้าถอดถ้าเกิดว่าอยากย่นระยะเชือกนะคะสมมติกางเกงขายาวมันยาวเนาะโซสไปหอนเนาะให้อนุญาตให้เข้ากางเกงชั้นในได้ แต่การที่จะทำกางเกงข้างในเนี่ยคือว่าพันธิโซแต่ขาทุกข้อนี่สีซอกางเกงชั้นใน ให้ถอดตัวข้างนอกออกหมดเลย แล้วก็มากองไว้แล้วก็ทำในข้างในก็ร้อยไปเพราะว่ามันถึงย่นระยะเวลาย่นระยะเชือก
โอ้ย
อายุนี่
ไม่ได้ดอก
เอาอะไรกันล่องเบิงค่ะเอาถ้าหันกระสอดกางเกงค่ะสอดกางเกงล่องเบิง
เอาสอบเอาสอบ
สอดเบิงก่อนสอดเบิงก่อน
เอาเล่นไปชนะไปกันมันเกมนี่นะ
เออมัน
เออเอา
เอาไปนั่นแหละ
เอา3-4 คนอันนี้มันติดยังไงบัดนี้
เมื่อกี้นะ7 คนกับยังเฮ็ดไหนผู้หญิง2 คนกับยังเฮ็ดไหนอีหลี
เชือกยาวเท่ากัน
เชือกเท่านี้เลยค่ะ เชือกเส้นเดียวกันเลย
ไม่เห็นเมื่อกี้ตัดออก
ไม่หนูวัดไงหนูวัดตามจำนวนคน อันไหนน้อยหนูก็น้อยตามนะอันไหนมากหนูก็มากตาม
เอานั่งตักเลย
เอาลองดูคุณอ่านเรือบักไม้หนึ่ง
ให้นั่งตักเลย
แกเลย เอากางเกงใน
ขอโทษนะคะพี่ขอโทษ
ให้ผ่านกิจกรรม
เอาเลยเอาเลย
มันติดเขาได้จังไหนล่ะมันค่าละ
มีหันด้านข้าง
โอ้ยมันเข่าได้ด้วย
เอาผ่านเดินเกงข้างนอกก็พอนะไม่ต้องผ่านตัวใน
ถึงถามหน่อยแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวปะคะ
หันตรงหันด้านข้างหัน
นี่เด้
ดึงไป
นี่พี่ไหนเชือกนี่เชือกตรงนี้ก็เหลือนี่พี่ขยับเข้าหากัน
เดี๋ยวผมจะเอาขา
มองหันกันเหลือไปคุณ
เออมา
โอ้ยตายตายตาย
ก็ไปเฮ็ดเกม
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวบัดนี้
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
เหลือสามที่ละผู้ค้าสามไป
ขาสั่นก็ได้ขาสั่น
เอาเสือมาพอต่อยได้จังไง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มันมีแต่คนขาเงาอยู่ดี
มันจะอะไรอยู่เลย
ไม่ได้กับเสียสละค่ะ เสียสละถอนเกงตัวหนอกออกข้าวเดียวปึ๊บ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 เดี๋ยวหนูใส่เฮ้ข้าวเดียวได้เลยโอเคเลย
แม่เจ้าบ่ได้ใส่กิ๊กในมาบ่
พี่คนนั้นเขากระถอดพี่มีเวลาให้ประมาณ
เอาเลยไม่ต้องถอดกางเกงแล้วก็มาถอดไม่ได้ดอก
กิจกรรม
สอนกระสอนกันมันสุคน
แล้วทุกคนมาถอดว่าได้เลย
ใช่สอนกันมันสุคนนี่ละมั้ง
น้องไม่ต้องอายนะ
เนาะค่ะเนาะ
น้องไม่ต้องอาย
การเสียสละพี่
ไม่หนูไม่สอน ไม่ต้องมาสอนมนต์
พี่นี่อันนี้ถอดได้เพราะว่าพี่กระดึงกางเกงให้มันขึ้นขึ้นขึ้น
ของพี่เออกระทำอันนี้แล้ว
นี่เนี่ยพี่กระดึงออกมาคุณผู้นั้นกระดึงสิ นั่น
ขายาวถอด
เอ้าวันนี้ลงมาวันนี้พี่
นั่งเลย
นั่งเลย
เอา
นั่งรถ
เอออ่ะ
โอ้มันมาอยู่นี่
ก็นี่ไงก็นี่ไงก็นี่ไงนี่
เอา
เอาใส่
มันต้องนั่ง
นั่งอย่างเดียว
เออนั่งเลยมันยังจะได้ตี
สอดจากข้างใต้เครื่องมา
ตี หันมัน
คือเก่า
เออ
สอด
ตีนั่งหันด้านข้างมา
มันก็ลง
ก็นั่งลงติล่ะ
มันอยู่เงื่อนนะมันก็
ยกให้แน่
ให้บอกแค่เรื่องนี้แม่มันอยู่ที่ทำเป็นอาย
เงียงข้างมา
เอาสอดให้มูเอาสอดให้มูค่ะผู้ใดมาอีกมาทางพี่มาทางพี่ก็ได้ค่ะ
หันหน้าไปพุ่นเนี่ยตีมันยังนี่
พี่ลงมาทางพี่
หันหน้าไปพุ่น
หันหลังหันหลังหันหลังอันนี้หันหลังไป
นี่มันเหลือหลาย
เอาขาลงไปพุ่น
ขาไปอีก
ถอดได้เลยพี่ถอดได้เลยข้างบนอ่ะ
หันนั่งนั่งตัก
เนี่ยตักกันเนี่ยบานนี่
เอาเสียสละพี่ให้นั่งบนเลย
ตั้งแต่ขี่เต๊กมาเลยเนาะ
ดึงขึ้นดึง
เอาขึ้นให้มัน
เอานี่ดึงขึ้น
คุณ
พี่ต้องหันมาทางนี้
เรืออะไรแห้ง
เออพี่หัน
เออ
พี่หัน
เออข้างในคือมามันไต่อยู่
ตายบานนี่
ผมบอกมาเลย
เอาผมบอกปริญญาแน่
โอ้ยอะไรเด้อ
เด็ดแต่
ได้
สิแล้วโอ้ยมันแก่นะเออดึงขึ้นสูงๆเลยมันหย่อน
จะได้กับมาได้จะซ้ำที่กับสุดแล้ว
บ่ได้หรอก
ใจละ
เจ้าได้แก่อะไรตรงนี้มันสั่นอยู่แล้ว
ยอมแพ้ยอมแพ้
บ่ยอมแพ้บ่ได้ค่ะยอมแพ้บ่ได้ต้องให้ผ่านว่าไม่งานยอมแพ้
ซึกต้องดอกเลยนะดอกพี่แต่เขาก็น้องกันนะ
โอ้มันติดคนจริงเลยมั้ง
เขาก็น้องนู้น
มัน
คลิกนะเขาน้อง
เออ
เอาอีกคนนึงนี่
พี่ปัน
พี่ถอดเลยถอดเลยพี่เอาถอดเสื้อให้มูบังก็ได้
ต่อเร็วพอแล้ว
โอ้ยพอจะได้
มันเร็วเด้นี่มันเร็วง่ายเด้นี่
เดี๋ยวกูมือป้าเขาสิมาเปิงผีแล้วสิบอกให้พี่เหลืออีก6 นาทีนี่
มาเลย
ถอด
ซึกถอดเลยนะ
เว้ย
ลุยด้วยเลยซึก
ถอดใกล้เลยมัน
ซึกถอดเลยนะไปรุยลื่นๆไอ้กี่สไลด์โนกีโนจำมือโนไอ้
เนียงนางอ้อนเอาเนียงกวนเต้ลื่นลื่นชงนวลกันนะเคยเต้ลื่นลื่น
เลื่อนมา
มา
นี่ได้เลยมา
ได้บอได้บอเหลือบอเสือกนั่น
ได้
เหลือ
เร็วอีกคนนึง
เสือกเร็วได้ยัง
มา
เป็นตัวมัน
เอาเยี่ยมนะ
ไม่ไปเด้อตอนนี้จะตายแล้วบอกแล้วไปส่งไปใส่กางเกงกีฬามา
เขาว่าให้ใส่ชุดอันนั้นมา
ยัดเข้าไป
เขาบอกว่าให้ใส่ชุดแบบอันนี้มา
นั่นละเออ
มายัง
อ่ะพูดชื่อทีม3 ครั้งแล้วก็เฮงนาง1 ครั้งค่ะ1 2 3
สายฟ้า
สายฟ้าสายฟ้า